เออ
นี่กระเป๋า รองเท้ามันนี่
ให้ไป เอาไปดิ
บอกเขาสมสีเก็บโอ้ย
อ่ะให้ผัวมึง
กูขี้เกียจเก็บ
เอาไปดิ
เอาอะไรไป
เอามึง มึงก็ใส่ถุงนี้ไปอ้อยเอา
มาบ้านมันก็เหมือนเดิมเต็มหมดขวดน้ำ น้ำมันซื้อมานะแต่มันก็กินครึ่งขว้างครึ่ง ทำไมมึงกินไม่หมดมึงทำไมมึงไม่ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนวะ ทำไมมึงต้องทิ้งครึ่งนึงเสียดายของ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง เอาจริง เวลาไม่มีไม่มีสักบาทนะมึง ฮะ
เวลาไม่มีก็มี
ก็นั่นแหละเวลาไม่มีไม่มีสักบาทมึงต้องรู้บ้าง อายุก็มากแล้วรู้จักเก็บเงินเก็บทองบ้าง
ดอกจะได้ไม่มี
เวลากูมากูก็บ่นเหมือนเดิม บ่นได้ก็เท่านั้นแหละเนาะ
บ่นกูรู้แล้วล่ะว่ามึงจะบ่นมึงก็บ่นไปเลยอ้อยไม่เข้าหูกูสักนิด
กูก็รู้บ่นไปก็ไม่เข้าหูมึงหรอก
เดี๋ยวแม่มึงก็ยังบ่นกู
เพราะ มันก็โอนได้อีก
ยังไม่มีผู้ใดยังไม่มีแอบผู้ใดมากับมาบ่นให้กู
ถ้ากูไม่มามึงก็จะเหงา
กูเหงา กูก็เหงาอย่างนี้แหละบางทีกูเขียนที่ไปบ้านไกลๆเลย
สมศรีก็จะเก็บไปขายนะคะ มันเยอะ นี่ก็ได้ เนื้อครึ่งกิโล เห็นแล้วก็อดไม่ได้ล้างถ้วยมันให้กลับกันดูมัน
อ้อยเอา ให้กูลุกไปกินเถอะไอ้
แล้วกัน ล้างถ้วยให้
ให้กูลุกไปกิน
กล้ามาช่วย
ใช่ ว่า
คุยกับกูหรือคุยกับใคร น้ำทำไมเย็นวะบ้านมึงอะ ตรงไหนน้ำร้อนวะ
ก็ลองดูถ้ามันดีก็จะเอา เออถ้ามันดีก็มาเอาไป เออเอามาเถอะ
น้ำทำไมบ้านมันน้ำเย็นมาบ้านมึงไม่มีน้ำร้อนเหรอ
ไม่น้ำร้อนก็กดไปอีกฝั่งหนึ่ง
กูก็กดแล้วเนี่ย
ไปอีกฝั่งหนึ่งรอแป๊บนึง
กูล้างถ้วยให้มึงแล้วกูจะกลับบ้านละ เอาเสียงอะไรวะ ใครเขาเปิดเพลง มันดูมันอ่ะ ล้างถ้วยมันเนี่ย เปิดตั้งนานแล้วไม่เห็นร้อนเลยวะ
ไปอีกฝั่งก่อนนะ
เออ
ไหน
ฝั่งเนี้ย
ไม่ฝั่งนี้
เอาก็นี่ไงตรงนี้มันเป็นสีแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละฝั่ง
เอามันกลับด้านบอก
เออ
เอาหามึงเอ้ย แล้วก็อดได้ ที่หมูมานานแล้วจะกลับบ้านละ กินแล้วก็แช่ไว้ทำไมมึงไม่ล้างกินเสร็จใบหนึ่งมึงก็ล้างเลยมึงไม่ต้องแช่ ถ้ามึงล้างวันละใบละใบมันก็หมดมึงกินเสร็จมึงก็ล้างเลย นี่มึงแช่มันก็กองอยู่อย่างนี้แหละอีห่านี่ อยู่คนเดียวก็ยังแก่อยู่ เอามึงลงไปข้างล่างนี่ไปทิ้งเลย ไปขวางก็ได้ หันละอ้นได้ ไม้อะไรมึงเนี่ยทำไมไม่โยนทิ้ง
อะไร
เนี่ยไม้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มันดีอย่างหนึ่งนะ เอาน้ำมือเจ้าที่มันเอาน้ำให้เจ้าที่เห็นไหม มันเกยลาดเจ้าที่จะต่างโอ้โหผลไม้มึงตั้งแต่กี่วันกี่คืนแล้วเนี่ย มันเน่าแล้วมั้งมึงซื้อข้าวอะไรมาแม่มึงข้าวมึงเป็นกล่องแบบนี้
ทิ้งนะตัดทิ้งนะได้ใช่ไหมคุณหน่อย
ฮะ
เอาทิ้งเลย
เอาอะไรทิ้ง
ข้าวอ่ะ
ข้าวอันไหนทิ้ง
ข้าวถุงนั่นแหละตู้เย็น
ข้าวในถุงเนี่ยมันกินได้อยู่นะ
ไม่ได้
ข้าวในกล่องนี้มึงเอามาจากไหน
ซื้อมาจากไทยคอนเนอร์
ซื้อมาจากไทยคอนเนอร์โอ้มึงไปไทยคอนเนอร์มาเหรอ
เออ
เออกูเชื่อแล้วล่ะมึงชอบกินสลัดอันนี้ มันไม่บูดแล้วเหรอสลัดอ่ะ ถุงกระดาษได้ถุงขยะมึงเอาไปทิ้งเด้อ
เออกูจะไปทิ้งหรอก
ห้อยตรงประตูเนี่ย
กิ้วเว้ย
เขาแต่งหน้าให้นางมาอย่างสวยนะแต่นางไม่ชอบ
ไม่ค่ะมันไม่เลิศ
มันไม่เลิศมันไม่เข้มข้น
นั่นนะเข้มข้น
<laughs> นางก็มาแต่งเองอีกเห็นไหมหันมาตีมึงอ่ะ
ยังไม่เสร็จ
<laughs> นางก็มานั่งแต่งเองอีก